สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 11 ตุลาคม ปี 68 นะครับ นี่ก็เช้าวันเสาร์นะครับเนาะ เช้าวันเสาร์ วันหยุดพักผ่อนใครหลายคนนะครับเนาะ ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม เสาร์สดใสนะครับเนาะ ฝนไม่ตกนะครับเนาะ ถ้าที่ไหนฝนตกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะ ถ้าที่ไหนฝนตก ส่วนที่บ่าวสารคามไม่ตกครับเนาะ อากาศกำลังดีเลย เหมือนฟ้าเหมือนกับจะมีหนาวนิดนึงครับเนาะ ไม่ใช่หนาวเนาะ ไม่ใช่หนาวนะครับเนาะ แต่ว่าท้องฟ้าก็เหมือนจะนะครับเนาะ เหมือนจะ อยากให้หมดฝนสักทีนะครับเนาะ เดินทางลำบากนะครับเนาะ จะได้สูดอากาศหนาวซะหน่อย สูดอากาศหนาวซะหน่อยนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็มาจะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ FC ทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ วันนี้วันเสาร์ ส่วนพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดชด พรุ่งนี้เป็นวันหยุดครับเนาะ แล้วก็วันจันทร์ก็ชดเชยอีกนะครับเนาะ ใครหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์ก็ยาว 3 วันครับเนาะ ไปเที่ยวไหนก็ขับรถขับเรือก็ระมัดระวังนะครับเนาะ ช่วงนี้ฝนตกครับเนาะ ฝนยังเยอะอยู่ ฟังข่าวก็ 60-70% ตลอดเลยนะครับเนาะ ตลอดเลย ยังไม่แผ่วนะครับเนาะ ยังไม่แผ่ว เขาบอกถ้าไปไหนฝนเยอะจะหนาวนานครับเนาะ หนาวมากไม่มากไม่รู้เนาะ แต่นานแน่นอนครับเนาะ ที่ผ่านมา ประวัติที่ผ่านมานะครับ ก็เตรียมตัวนะครับเนาะ เตรียมตัว ก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะ เหมือนเดิม มาอัดคลิปสดเหมือนเช่นเคย ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาทำบุญที่วัดนะครับเนาะ ทำบุญเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลานะครับเนาะ เหมือนเช่นเคย จริงๆมีปลา มีนก มีเต่าด้วยนะครับเนาะ มีกบด้วยนะครับเนาะ แต่มีคนละจุดครับเนาะ มีหลายจุด ที่ภาษามาถ่ายเนี่ยมีช่วงนี้เป็นปลาแล้วก็นกครับเนาะ แล้วก็ติดกันก็เป็นเต่านะครับเนาะ เต่า ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางผู้ใดในตัวเหมือนเดิมครับเนาะ เน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคย แนวทางก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางอีกเช่นเคยนะครับเนาะ มีเข้ามีหลุด มีถูกมีผิดคะเข้ากันไปนะครับเนาะ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะ เป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ ถูกผิดคะเข้ากันไป วันไหนผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ก็เดินดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวานของ ฮานอยนะครับ เมื่อวานรอบ5 โมงนะครับ2ตัวล่างก็33 3ตัวก็739เปิดหัวมาพี่เขาเบิ้ลใส่ก็สะดุ้งครับเนาะ ใจไม่ดีครับเนาะเจอพี่เขาเบิ้ลใส่ เพราะว่าช่องเราไม่มีเลขเบิ้ลครับเนาะ ถอกเลขเบิ้ลนะครับเบิ้ลตัวไหนก็แล้วแต่ครับเนาะจบเกมนะครับเนาะช้อยเก็บฉากเลย ตัวใครตัวมันนะครับเนาะ ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากครับเนาะถ้าเบิ้ลมาไม่ต้องพูดถึงครับเนาะ ตัวใครตัวมันเลย33กับ379ของเราไม่มีนะครับเนาะ33กับ379 3ไม่มีสักตัวเลย79เราก็ไม่มีเนาะเราเป็น76แทน6กับหัวนะครับเนาะ ให้76พี่ก็ออก79ไม่มีโชคนะครับไม่มีโชค ก็มาที่รอบ6 โมงนะครับ2ตัวล่างก็78 7เดือนดีครับเนาะ7เดือนดี3ตัวก็640 78ก็640 78เราก็ไม่มีนะครับเนาะไม่มี640ก็ไม่มีครับเนาะเสียดายมากเราเด่น0ครับเมื่อวาน เด่น0จับคู่ให้20 60 70พี่เขาออก40ครับเนาะ เสียดาย เด่น0สดิบดีครับเนาะ เสียท่าเลย ไม่มีโชคนะครับเนาะ ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ รอบ VIP ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ2ตัวล่างก็05 3ตัวบนก็984นะครับ05กับ984 05ก็อีกเหมือนกันครับเนาะเราไม่มีครับเนาะเสียดายมาก เราให้02 06 07พี่เขาออก05นะครับเนาะ แน่นอนมากเลย เด่น0ถ้าอย่างดีเน้น70อีกต่างหากครับเนาะ70 20ต่างหาก พี่เขาออก ฟันหลอตรง05นะครับ ก็ไม่เข้าครับเนาะไม่มีโชค84ก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับเนาะ หลุด2วัน ซ้อนนะครับเนาะ2วันหรือ3วันแล้วจำไม่ได้นะครับเนาะ หลุด2วัน น่าจะ2วันครับเนาะ จับทางไม่ได้เลย ยังดีที่2 ทุ่ม ได้ลาวมาช่วยไว้นะครับเนาะไม่งั้นเราไปกันใหญ่เลยครับเนาะกูสู้บิ๊กเลย ดีได้ลาวมาช่วยไว้ก็โชคดีไปนะครับเนาะโชคดีไป ก็วันนี้ก็ ลงแนวทางให้แก้มือกันว่าจะเป็นยังไงถ้าวันนี้ไม่เข้าพรุ่งนี้ก็หยุดก่อนนะครับเนาะถ้าวันนี้ก็ไม่กลับมา พักไปก่อนนะครับเนาะพักเอาแรง วันจันทร์ค่อยว่ากันนะครับเนาะวันจันทร์ค่อยว่ากัน ถ้าวันนี้หลุดนะครับเนาะหรือยังไงถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะถ้าอยากลุ้นต่อเนื่องก็คอมเมนต์บอกกันได้ สำหรับฮานอยนะครับ วันนี้ก็สรุปจดๆไว้นะครับสรุปจดสรุปแคปก่อนรอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้เด่น1เด่น0นะครับ จับคู่ก็10 12 15 20 24 25 40 50ทวนครั้งนะครับฮานอยวันนี้ เด่น1เด่น0จับคู่10 12 15 20 24 25 40แล้วก็50นะครับ8คู่ ก็เน้นไปที่12 10แล้วก็20นะครับ12 10 20เน้นให้3คู่นะครับ ก็มาที่ชุด3ตัวนะมีลุ้น4ชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะวันนี้มี512 510 520 524นะครับ4ชุด4ชุดนี้ก็เน้นไปที่5 2 512 510แล้วก็520นะครับ เน้นให้3ชุดนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้ ทั้งชุด2ตัว3ตัวนะครับ ให้ขอ ฮานอยนะครับเนาะให้เป็นแนวทางครับเนาะ หลุดไป2วันแล้วนะครับเนาะ วันนี้จะกลับมาไม่ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ FC ดูไปก่อนก็ได้นะครับเนาะ ยังไม่ขึ้นเวทีก็ได้ หรือใครจะติดไปนวมไว้นิดๆหน่อยก็เอาที่สะดวกนะครับเนาะ จะรอให้มันกลับมาก่อนก็ได้นะครับเนาะก็เอาที่สะดวกครับเนาะลองดู วันนี้วันที่3ถ้าไม่เข้าพรุ่งนี้เราปิดปรับปรุงวันหนึ่งครับเนาะหรือว่ายังไง จะได้ลุ้นต่อเนื่องก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะคอมเมนต์บอกกันได้ เท่านี้ถ้าวันนี้ จับทางไม่ได้นะครับเนาะ ถ้าวันนี้จับทางไม่ได้พรุ่งนี้วันอาทิตย์ปิดปรับปรุงวันหนึ่งครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ถ้าคลิปก็งบน้อยอย่างที่บอกนะครับเนาะ12 10 20นะครับเป็นตัวเน้นนะครับเนาะชอบที่สุดในวันนี้ ถ้าชอบคนเป่าสลามก็จัดไปครับเนาะแต่ถ้าชอบตัวอื่นก็จิบจับมาได้เลยนะครับเนาะไม่ว่ากันนะครับ ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ